อันนี้ครับนี่ครับมาตัดแต่งต้นไม้ครับ วินอยู่ตรงนู้นครับ วินวินมือโยกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูนะดูดูดูโอ้เดี๋ยวพาชมดูนี่มาแต่งแต่งสวนครับมาแต่งสวนนี่มีเจ้าขวานมีเจ้าอะไรล้าอะไรมาเหมือนเดิมเนี่ยไม้ไม้ ไม้เลื่อยโอ้ไอเหล็กเหล็กเหล็กตะขอเนี่ยนะนี่นี่มากับคุณวิทย์ด้วยเนี่ย โอ้โหโอ้โหเยี่ยมแล้วไปชมมาดูไปชมวินกันดูนะนะ นะนี่ครับนี่ครับ นะนี่ครับมามาชม มาชมมาแล้วโยกนะครับ เขาบอกโยกได้สองเมตรครับลองเรามาดู โอ้โห ดูโยกได้แค่ไหนครับ โยกเลย ใส่สวนมันสนุกครับ นี่อย่าโยกแบบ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 ดูโยก นี่ นี่ครับนี่ครับนี่นี่ดูดูนี่ นี่ นี่โยกได้เนี่ยนี่ นี่ นี่ครับโอ้โหนี่ครับ ไม่ต้องใช้แรงคนคนดึงนะ นี่ครับตัวโยก โอ้โหนี่ นี่ครับ โอ้โหเนี่ยโยกไปแล้วสองเมตรครับ โยกไปแล้วสองเมตร ลองดู อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะเดี๋ยวโยกอีกหน่อย ตึงครับจะตึงครับโอ้โห เอาไปดูอีกหน่อยไปไปไปดูไปดูตรงโน้นครับ ไปดูโน้นนะ ไปไปดูโน้นก่อนไปดูต้นไม้ก่อนว่ามาได้แค่ไหนครับ โอ้โห ยาวเลยยาวเลยบอกแรงเยอะ บอกแรงเยอะครับ นี่ครับนี่ครับ บอกแรงเยอะเลยโอ้เห็นเยอะเลย โอ้โหนี่มาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ครับ โอ้โหบอกแรงเยอะเลย นะ แต่ตึงมากไม่ได้นะ ต้องพอดีพอดีครับเนี่ยนี่ โน่นอยู่โน่นครับ โน่นครับ อยู่ตรงนี้อะไร ตรงนี้จะเห็นชัดนะเนี่ยเห็นไหม นี่จะเห็นชัดนะ เยอะ เยอะ โอ้โหเจ๋ง อ่ะ เยี่ยมเลย อ่ะ โอ้ไม่ต้องใช้คนดึงครับ แจ๋วว่านะเยี่ยมนะนะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเอาเอาขวานกับเจ้าเลื่อยนั้นไปแต่งให้มันล้มลงไปนะนะแต่งสวนนะแต่งสวนกันแต่งตรงดูครับที่เกาะสมุยครับเยี่ยมเลยโอ้นะเจ้าครับอ่ะ อ่าโอเคครับอ่ะ อ่ะ thank you โอ้เออได้ได้
ไอ้เจ้าเสร็จแล้วก็โอเคแล้ว
นะ โอ้นี่ครับ โอ้เดี๋ยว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 ล้มเดี๋ยวเดี๋ยวมันล้มไปทางโน้นครับล้มไปทางโน้นครับโอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวเลย นะ เอาโอเคครับนะนี่ต้นนี้อีกต้นนึง นะโอเคครับนะนะเดี๋ยวแตกขึ้นมาใหม่ครับเดี๋ยวมันแตกขึ้นมาใหม่ครับ นะแตกเป็นติ่นเล็กๆอย่างนี้ขึ้นมานะสวยเลยนะเก็บเก็บมากินได้แน่ๆอ่ะ
จะมาอยู่ไปดูไอ้เลยเปาในบ้าน
อ่ะ เก็บมากินได้ครับเก็บฝักมากินได้ครับ โอ้โหเยี่ยมเลย นี่ครับ โน่นอยู่โน่นครับโอ้โหวินอยู่โน่นครับ มาโอเคครับมาเยี่ยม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  นะ สวยอ่ะโอเคอ่ะ